เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมกลับมาอยู่ช่องของ O-ZI-RIST เช่นเคยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ game Devil May Cry ภาคที่ 5 แล้วครับผมทุกคนกับ part ที่ 5 แล้วครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะเรานั้น ได้เล่นวีมาแล้วเราก็ได้จัดการอสูรเยลลี่ไปแล้วตัวหนึ่งครับผมแล้วตอนนี้เหมือนว่าเจออสูรอีกตัวหนึ่งมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างผมเรียกไม่ถูกครับ
His Qliphoth roots.
เหมือนเป็นร่างกายมันเป็นเหล็กนะยิงปืนได้ด้วย วีบอกว่ามันเกินมือไปหน่อย
Are underground.
หนีดีกว่า ไม่งั้นได้ตายก่อนแน่ๆ
Then I guess we have some clearing up to do.
And me without my gardening shears.
งานเก็บกวาดทำอีกแล้วเหรอ
Huh.
อะไรอ่ะงานเก็บกวาดที่ว่านั่นคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีอะไรให้ปรับแต่งเพิ่มอ่ะ อ๋อกระบวนท่านั่นเองครับกระบวนท่ามาแล้ว ความสามารถเหรอ เริ่มดูจากความสามารถก่อนกันนะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ Quick Play ก็คือจะเดินไวขึ้นโดยการขี้หมอกดำ ขี้หมอกดำโคตรเท่เอาก่อนแล้วกัน อันนี้คืออะไรโปรโมชั่น อันนี้มีสเต็ป 45,000เดี๋ยวกูมี 50,000 เองนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นTrigger Art เหรอ Trigger Heart อันนี้คือ Green Dinner อะไรกันวะเนี่ย Oh my goodness ได้ผลึกเพิ่ม 50,000 ยั่วยุ อัน Oh my goodness อันนี้คืออะไร Royal Force เหรอ โอ้โห 50,000 เลยเหรอ skill มันแพงยังวะ อันนี้เป็น skill ของไอจิฟกริฟฟอนนะครับผม อะไรนะ Blockade เหรอ Blockade 2ก็คือช็อตสายฟ้าได้แรงขึ้นจัดไป Blockade 3คืออะไรอ่ะ ชาร์จแรงกว่าเดิมอีก ผมว่าจำเป็นนะ อะไรอะ Round Robin เนาะเดี๋ยวเอามาเอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน นี่ให้ Shadow บ้างให้ Shadow บ้าง Shadow Combo B นั่นเองครับผม อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวแล้วชิฟฟ่อนเมื่อกี้คืออะไรวะ มันเป็นการเพิ่มนี่เฉยเหรอ กดค้างได้นานเท่าที่ต้องการแล้วปล่อยอ๋อโอเคเข้าใจละ อุ้ย Shadow B โคตรเฟี้ยว กับ Shadow C 3,500 เองจัดไป อะไร Brave Rule อะไรสักอย่างช่างมันเถอะ <laughs> Hedgehog อุ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ ผมว่าไอเสือเนี่ยต้องอัพไปเยอะๆนะ skill มันแม่งเท่ อันนี้คือ Hedgehog 2เหรอ12,000กูเอาก็ได้กูโลภไปตอนเนี้ย ไอเสือไป 50% แล้วอย่างอื่นไม่ยังไปไม่เท่าไหร่เลย อ่ะแค่นี้พอ เราก็ไปเริ่มภารกิจกันเลยโทษทีนะเนโร่ ข้าต้องเอา skill RPV ก่อนเพราะว่า V แม่งเก็บทีแรงโคตรง่าย ทดสอบของใหม่ ดิ
Now to find an exit.
อ๋อนี่ไง อู้ขึ้นที่โคตรไวอ่ะ ดูเอาเลยเหรอ
At your pleasure.
เอาลองดิ นี่ไง ชาร์จแล้วก็ช็อต
At your pleasure. The end is now.
พี่เก็บงานเองน้อง น้องลุยพี่พอ
Pardon me.
นี่ลอง skill ใหม่หน่อย
No escape.
ขอลอง skill ใหม่หน่อยซิ ว่ามันจะเท่และอลังการงานสร้างขนาดไหน โอเคต่อไปเราก็ต้องไปเคลียร์รากพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็ขี่หมอก
Can't move forward without breaking through these.
ขี่หมอกสีดำ
Pierce through 'em.
ช็อตเข้าไป เรียบร้อย รากไครฟอสพวกนี้ก็จะแห้งเฉาตายทันที เมื่อโดนนกอินทรีเอ้ยไม่ใช่เมื่อโดนไอ้ลูกเจี๊ยบกูช็อตเข้าไป เรียกบอกมา ขี่หมอก นี่กูเป็น อันนี้ละปลานหมอกอะ โอ้ รากไครฟอสแบบว่าหนาแน่นมาก
Now get to work. No escape. Slice 'em.
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปไหนอ่ะ เอามันตายแล้วเหรอ อันนี้คือมันตายแล้วเหรอ อะไรมันจะง่ายได้ขนาดนั้น นี่อันนี้พี่ตบเองน้องไม่ต้อง เดี๋ยวพี่เอง มันช้าใส่แม่งเลยนี่
Turn it into the
ส่งทีมมาเพื่อเก็บงานไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
Reap what you
เดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนได้ไหม หมั่นไส้นี่มากเลย
Crush you. Reap what you sow. Demolish.
กัดมันแล้วก็ถึงกัดถึง
What I see.
จะระยะไหนพี่ก็บอยันไอ้น้องเป็นไง โอ้โห โคตรเท่ วีเนี่ยเท่สุดละ ในบรรดา ไอ้ตัวที่เราเล่นน่ะ โหวีน่าจะแม่งเท่สุดละ skill มันอะ นี่ไปทางไหนอะ ช็อตมัน ช็อตมันช็อตไอ้ลากไฟคอร์สพวกนี้ซะ เพื่อมันเปิดทางให้เราไปต่อ เนี่ยเปิดทางเราไปต่อถูกไหม หมดแม่งหมด
No escape.
อ่ะกูบวกกับมึงไปด้วยแล้วก็กูตีไล่อันนี้ไปด้วย เป็นไง เป็นการสู้แบบ 2 in 1 สู้ไปด้วยแล้วก็ตีเอเลสออฟไปด้วย เพื่ออะไรอ่ะ ไอตัวนี้มันกินเลือดอีกอ่ะเอ้ยแล้วไอตัวข้างหลังนี่คืออะไรอ่ะ โอ้พอเป็นวีพวกกูได้เจอแต่ของใหญ่นั่นเลย อ้าวแล้วมันฆ่าพวกเดียวกันทำไมอ่ะ อ๋อมันจะกินเลือดเอง แย่งเลือดกันครับ แล้วเลือดนั่นคืออะไรเลือดมาจากไหน เอมพูซ่าควีนอ๋อราชินีของเอ็มพูซ่าเหรอ
Rise. I have to go.
ไปได้เวลาโชว์ไทม์ โดน skill 2 skill แน่มึง
Reap. So.
ช็อตมาเข้าไป ปัดมันเข้าไป นี่แทงแล้วก็สะบัดแล้วกูไปแทงตอนไหนเนี่ย ไปแบบอัตโนมัติ แม่งโคตรเท่ ต่อให้เป็นควีนข้าก็ไม่สน อ้าวตีไม่โดน โถ่ หมดกันความเท่ที่สร้างมา เอ้า ไม่ถึงเหรอ ออฟสีม่วง เพิ่มความยาวให้เกรดของ Devil Trigger
There must be an escape route.
นี่ เอาทุกทางบอกเลย ทางไหนที่รวย ผมเอาหมด
I need you.
แล้วก็พังอย่างไว เอาเราต้องลงไปร่องนี่เหรอ ถ้าทางดูน่ากลัวไม่ลงได้ไหมอะ
Hey, what's in that hole? Should we take a look?
อันนี้เหรอ อันนี้แหละ
This way, I guess.
ชาร์จใส่
Reap what you sow. No escape. Rest in peace.
และพี่มาเพื่อปิดงาน อุ้ย คุยในพุซ่า กูชาร์จใส่ยับ กูบอกเลยใส่พวกมึงยับแน่งานนี้
Pierce through. May not
โชว์ไทม์ ต่อเลยมา
my flesh fail.
เรียก Devil Trigger มาแล้วมึง
No escape.
เหลือมึงตัวเดียวแล้ว คุยในพุซ่ามานี่ดิ ปั๊มเอส3ตัว โอ้โห เป็นไง โคตรเร้าใจ บอกเลยเล่นวีแม่งเร้าใจจัดจัด ทางไหนอะทางนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ ปล่อยมันไป ดอกเดียวรู้ผล
Gouging.
ส่งมันไป แล้วก็ปิดงานเป็นไง ขอลองของใหม่หน่อยอยากรู้ว่ามันแรงแค่ไหนกัน
Scorch them.
ชาร์จคู่
Pardon me.
แล้วกูก็ได้ผลึกสีทองอีกอันละไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร โอ้โหเป็นไงยังไม่หมดอีกเหรอ ถ้ายังไม่หมดก็ได้ดิ
The end is now.
ยังไม่หมดก็ได้นะ มีเปล่า มีเปล่าตอนนี้มือพี่กำลังขึ้นเลย
Pin him to the wall.
นี่บวกกับแรงช็อตของ
No escape. Reap what you sow.
แรงช็อตของนกพิราบกู
Blast.
หมด โคตรมันบอกเลยเล่นวีเนี่ยโคตรของโคตรมัน กูไม่เล่นแล้วตัวอื่นกูเล่นวีเดียวได้ไหม
Finally outside! And look at that, a
นี่นะเคาะไปทีนึง ผลึกสีเขียวเติมเลือดโอเค ไปทางไหนทางนี้เหรอเอ้ยตัวอะไรอะ
Malphas, of course.
เมาฟัสนั่นไงปัญหาใหญ่แล้ว
Sure about that.
แต่หมอนั่นใครกันอะข้าไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยเจอเริ่มจากอุ้ย เบาหน่อยดิไอ้นก ไอ้ลูกเจี๊ยบนี่ จงไปหาตามหาดาบของสปาร์ดา เขาบอกข้าให้ปล่อยไว้อย่างนั้น แต่มันช่างกวนใจข้าเหลือเกิน ตราบใดที่ยังมีสายเลือดของสปาร์ดาอยู่ ข้าจะไม่ยอมเสี่ยงอะไรทั้งนั้น
Do you understand?
เจ้าเข้าใจใช่ไหม
Find it
หาให้เจอและทำลายมันซะ
destroy it!
เมาฟัสเหรอ
Only then
เพียงเท่านี้ช่วงเวลาของเขาก็จะเป็นที่ประจักษ์
realized.
เฮ้ยมีประตูเปิดประตูมิติได้ด้วย อ้าว แล้ววีกูก็ปรากฏตัวเลย เฮ้ยมันขี่ม้าด้วย เฮ้ยมันโคตรเท่ โอ้โหวี Elder Guardian Knight ไหวเหรอวะวี
I see.
เข้าใจแล้ว
You are.
ฉันรู้ว่าแกเป็นใคร
Don't worry.
อย่ากังวล
I'll be gentle.
เดี๋ยวจะออมมือให้ เฮ้ย ออมมือให้ด้วยวี ต้องงี้ดิวะ แต่นั่นมันระดับ Elder นะเว้ย เปิดก่อนได้เปรียบ
Enjoy
Showtime.
One thought fills immense.
เป็นไง
Where there's a will, there's a way. Now let's go.
โดนเสือกไล่กัดแน่มึงไงล่ะ
I'll take that momentum and send it right back. Reap what you
โอ้โหทำไมกูรู้สึกว่าเลือดมันแทบไม่ลดเลยวะ อู้แต่เสือกูเริ่มแย่แล้วนะเลือดครึ่งหลอดแล้วไอ้นกกระจิบมึงไปช่วยเขาหน่อยดิ เอ้ากูเรียกทัพมาเสริมให้แล้ว
Power to control time. That's quite a horse.
But that would mean it's Arian. I thought Dante killed it already.
A rare species, but
เต็มยัง ซัดแม่งเลย
Until today, that is.
ว่ากูรู้สึกว่าต้องออกห่างแล้ว โอเคไอ้ลูกเจี๊ยบชาร์จพลังเต็มยังถ้าเต็มแล้วก็ซัดแม่งเลยไม่โดนไม่โดนเลย
Pinned to the wall.
จับแม่งเลย
No escape.
สับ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 
This isn't good.
แล้วก็จิ้มยิงไว้ เสือกูดาวแล้ว คิวมึงได้แล้วก็จิ้มเอา หนีไม่ทันหนีพ้นเอ้ยหนีพ้นแล้ว
Damn it.
แย่ละ แย่แล้วกู วิ่ง กูวิ่งแหละ
Awake
ยังแต่กูยังไม่หมดมุกไง
now. At your pleasure.
อุ้ยอันนี้สายฟ้ามันไม่ใช่สายฟ้ากู วีมึงบอกว่าอะไรฮะมึงจะเอามือให้มันเหรอว่ามันนะตอนนี้ที่เป็นฝ่ายเอามือให้มึงนะวี ลูกเจี๊ยบกูล่วงไปแล้ว
Eradicate.
โชว์เท้าไปอีกทีดิ จัดเข้าไปโจมตีเข้าไปเอามันไม่ล่วง
Hours of folly are measured by the clock, but of wisdom, no clock can measure.
แทงเข้าคอม้า มัน เอาเลยวี
Die.
ปิดฉากแบบสวยๆโอ้โหได้แค่บีเองเหรอ เฮ้ยเอาวะ วีมันออมมือให้ เอาแย่เลยมึงนักรบกูเอานักรบกูวิ่งหนีแต่วีกูสุด
I'm fine.
ไม่เป็นไร
I must chase him.
จะต้องตามมันไปนี่ขนาดไม่เป็นไรนะ วีมันสุดเลย
If the Devil Sword Sparta still exists,
สำหรับปีศาจสปาร์ตายังอยู่
it may very well be our only hope.
นั่นคือความหวังเดียว ของเรา
Think about this for a minute now.
เข้าจังหวะแป๊บนึงนะ
What will you do if you find
ถ้าเจ้า ตามหามันเจอแล้วจะทำยัง ไงต่อ
You gotta be strong in mind and body to wield the Sparta, and you, sir, are not.
เจ้าต้องแข็งแกร่งทั้ง กายและใจเพื่อถือ ดาบซึ่ง
Hate to break it to you, but the Sparta will just be too much for you.
ไม่ใช่ ไอ้นกตัวนี้แม่งโคตรชอบดู โคตรดูถูกวีอ่ะ
For me, yes.
นี่วีกูโชว์ศักยภาพขนาด นี้มึงคิดว่าวีกูยังกระจอกอยู่วะ
But what if the boy, Nero?
เนโร อะไรอ่ะ เข่าของม้ามันเหรอ
Let's go.
ไปกัน ไปฝ่านิ โค
Once we are near the Sparta,
เมื่อเราได้เข้าใกล้ดาวสปาร์ดา แม้แต่ฉันเองก็อาจจะรู้สึกมันได้
even I should be able to sense its presence.
ขนาดนั้นเลยวะดาบมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทย พูดให้ค้างคาใจแล้วมันก็ไปทั้งนั้น ได้แค่ A เหมือนเดิมครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย มันบอกเลยว่าเล่น V เนี่ยมันสุดๆแล้ว เอาละครับผมสำหรับ part นี้นะครับผม part ที่ 5 นะครับผมก็อาจจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบนะครับผมชอบ game แนวนี้นะครับผมก็ฝากกด Like ครับกด Share กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทุกคน สำหรับ part หน้านั้นเราจะ พบเจออะไรอีกนั้นก็เอาไว้ให้มันเป็นเรื่องของ part หน้าแล้วกันนะสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ